รบกวนเวลานี้นะครับคือ ที่หน้ามอของเรามีการขับรถย้อนศรไปย้อนศรมานี่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อ่าผมก็คิดว่ามันแบบมันก็เรื่องปกติของหน้ามอนะครับแต่ว่ามันก็จะเกิดความอันตรายกว่าผู้ใช้ท้องถนนบน หน้ามอเราเนี่ยครับ
ครับและคิดว่าจะมีผลกระทบต่อผู้ที่ใช้ ผู้ที่ ใช้การขับขี่บนท้องถนนยังไงบ้างครับ
มันก็จะเกิดความวุ่นวายในการจราจรบนท้องถนนครับแล้วก็จะเกิด อันตรายทั้งสองฝ่ายนะครับเผื่ออาจจะมีการแบบรถชนอะไรกันเกิดขึ้นได้ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็ ในแง่ดีครับ คือย้อนศรเนี่ย มันทำให้เร็วขึ้น
ครับ
มันสะดวกขึ้น แต่อีกแง่หนึ่งก็ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ประมาณนี้ครับผม
ครับ ครับและคิดว่ามีผลกระทบต่อ ผู้ใช้รถบนท้องถนนหรือตัวที่หรือ คุณที่ขับรถ ใช้บนท้องถนนหรือเปล่า
ผลกระทบมันก็ มันอาจจะจราจรติดขัดนิดหน่อย ถ้ามันย้อนศรไปย้อนศรมานะครับ
ครับ ครับ
มันอาจจะชนกันได้ประมาณนี้
อ๋อครับครับขอบคุณครับ
ครับผม